I was once just like you, no, I was once just like you, I was once just like you.
Let's go.
I was once just like you, no, I was once just like you, I was once just like you.
Let's go.
ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับ K-Studio Channel ครับผมวันนี้นะครับเราจะมา Review งานกันนะครับงานที่เราจะมา Review วันนี้นะครับก็จะเป็นงาน Figure-Rise Standard นะครับผมเป็นสายของ Rider เนาะเป็น Masked Rider Black นะครับผมFigure-rise Standard กล่องนี้นะครับก็จะเป็น Masked Rider เนี่ย จะเป็น Rider กล่องที่ 16 นะครับเป็นตัวที่ 16 ละถ้าเรานับเฉพาะตัว Rider หลักนะครับผมไม่นับพวกฟอร์มล่าง นะครับของฟอร์มล่างอื่นๆแต่ถ้านับรวมๆเนี่ยกล่องนี้จะเป็นกล่องที่ 32 นะครับถ้านับรวมทั้งหมดเลยเนี่ยจะเป็นกล่องที่ 32 แล้วนะครับสำหรับสาย Figure-Rise Standard มาตัวไรเดอร์นะครับผมแล้วที่สำคัญนะครับมันยังเป็นไรเดอร์ตัวแรกนะครับ ที่ออกมา แล้วเป็นของยุคโชวะนะครับโดยปกติที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยจะเป็นตัว15 ตัวแรกเนี่ยมันจะเป็นของยุคเฮเซนะครับผมยุค2แล้วแต่อันเนี้ยจะกลับไปยุค1เลยก็คือยุคโชวะนะครับผม ยุคโชวะนะครับหลายๆคนอาจจะ หลายๆคนใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับยุคโชวะเนี่ยก็จะมีไรเดอร์อยู่ทั้งหมดเนี่ย11 ตัวนะครับผมเป็นยุคแรกนะครับตัว Black เนี่ยจะเป็นลำดับที่10นะครับของ Masked Rider โชวะเลยนะครับผม แล้วก็ ปีนี้นะครับก็มันครบรอบ 35 ปีด้วยนะครับของซีรีส์ Rider Black นะครับ Rider Black เนี่ยฉายครั้งแรกก็คือปี 1987 นะครับผมแน่นอนหลายคนที่เป็นคนใหม่ๆอาจจะยังไม่เกิดเลยด้วยซ้ำนะครับสมัยที่ Black ฉายนะครับก็ไม่แปลกใจที่บางคนอาจจะไม่รู้จักมันนะครับผม ส่วนข้อมูลพวกนี้เราอาจจะไปหาเพิ่มเติมนะครับใน Google หรือใน Wikipedia ดูนะครับผมเขาจะมีเขียนอธิบายไว้เนาะ ข้อมูลตรงนั้นนะครับในส่วนของเราเนี่ยเราก็จะมา Review กันนะครับผม เดี๋ยวมือออกก่อนนะครับโอเคเรามาดูใกล้ๆนะครับ Rider Black เนี่ย สำหรับผมนะครับหลังจากที่เราประกอบแล้วนะครับRider Black เนี่ย งานเป็นไงบ้างนะครับโดยรวมเนี่ย สำหรับการประกอบเนี่ยค่อนข้างดีมากนะครับการลงตัวของการแยกสีงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเหลืองแดงนะครับสี silver นะครับสีดำที่หรือแม้แต่สีน้ำตาลข้างในที่เขาทำมาเนี่ยค่อนข้างลงตัวอยู่แล้วเลยนะครับคือใครที่เป็นพวกต่อดิบนะครับสายต่อดิบเนี่ยแล้วไม่ค่อยอยากทำสีพวกไรเดอร์เท่าไหร่เนี่ย Black จะตอบโจทย์ตรงนั้นได้เลยนะครับเพราะว่าอย่างอันเนี้ยที่เราเพิ่งเห็นเนี่ยก็จะเป็นต่อดิบอย่างเดียวนะครับงานออกมาก็ค่อนข้างดีเลยนะครับผมจุดขยับเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคนะครับพับศอกพับแขนยกไหล่ได้ขยับหัวได้ครบนะครับพับได้เต็มที่เลยนะครับผมพับเข่าก็โอเคอยู่นะครับทุกอย่างค่อนข้างลงตัวสำหรับจุดขยับนะครับผมไม่ค่อย มีจุดไหนที่แบบมันจะขัดอะไรกันมากนะครับผม ในส่วนขยับก็ค่อนข้างดีนะครับผม ทีนี้ ในส่วนการประกอบเนี่ยจะมีจุดที่ผมแนะนำไว้ก่อนนะครับว่าเผื่อใครที่แบบ เพิ่งเริ่มต่อเนี่ยหรือใครที่กำลังจะต่อ Black เนี่ยผมอาจจะต้องการให้ระวังนะครับในการประกอบจะมี2จุดนะครับมี2จุดจุดแรกเนี่ยนะครับจะเป็นการตัดเขานะครับเขาด้านหลังของ Black เนี่ยครับผมมันจะเป็น silver ซึ่งมันจะเป็นจุดเชื่อมเกจพอดีนะครับเวลาตัดเนี่ยผมแนะนำว่าให้ตัดทีเดียวให้ขาดเลยนะครับผมมันจะได้ไม่กินเนื้อมากนะครับผมหรือใครจะมาเล็มก็ค่อยๆเล็มออกนะครับผมมันจะโอเคกับจุดที่2เนี่ย จะเป็น ชิ้นสีน้ำตาลนะครับที่บริเวณจุดข้อต่อนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวดูกันในภาพใบประกอบดีกว่านะครับ จะเป็นชิ้นของเนี่ย C1 นะครับ จะเป็นชิ้น C1 11 C1 12 แล้วก็ C1 10 นะครับผม C1 C2 10 นะครับ 2 ชิ้นนี้นะครับอาจจะ 2 ชิ้นเนี้ยมันเป็น undergate นะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราตัดเนี่ย แนะนำให้ตัดส่วนที่เป็น undergate ออกให้หมดด้วยนะครับผม เพราะถ้าเราตัดออกไม่หมดเนี่ย ชิ้นที่เป็นจุดขยับเนี่ยมันจะมีร่องนะครับผม แล้วเมื่อเราประกบไปแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ตัด undergate ออกนะครับผมร่องมันจะไปขัดกับตัว undergate แล้วจะทำให้เราขยับขาไม่ได้นะครับผม แล้วถ้าฝืนมันอาจจะทำให้ชิ้นส่วนแตกหักได้นะครับ ก็อาจจะต้องระวังตรงนั้นนะครับ ซึ่งในการประกอบเนี่ยจะมีอยู่แค่ 2 จุดเท่านั้นนะครับที่ต้องระวังนะครับผม ในส่วนการตัด silver ของ Black เนี่ยค่อนข้างตัดง่ายเลย เพราะว่าจุดที่เขาเลือกเชื่อม gauge เนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการมองเห็นเลยนะครับผมจะมีจุดเดียวก็คือเขาแต่มันก็โชคดีว่ามันเป็นส่วนด้านหลังนะครับ ก็เลยมีปัญหาน้อยนะครับผมในส่วน การทำรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเรามาดูส่วนของสติกเกอร์กันนะครับ สติกเกอร์ที่เขาให้มาเนี่ย ก็จะมีส่วนที่แบบ สีขาวเนี่ยซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาให้มาทำไมนะครับ แต่เขาอาจจะอยากให้เราแบบมันเป็นส่วนที่จะติด silver ตรงเนี้ยซึ่งถ้าใครอยากได้ท้องสีขาวก็ใช้สติกเกอร์นะครับ แต่ผมแนะนำว่าเป็น silver ก็ดีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็จะเป็นส่วนของเส้นสีดำซึ่งเส้นสีดำเนี่ยก็จะอยู่ตาม จุดระหว่างสีเหลืองกับสีแดงนะครับผมของข้อต่อเท้ากับข้อต่อแขนนะครับ ก็แนะนำว่า อาจจะใช้กันดั้ม marker นะครับ ถ้าใครมีกันดั้ม marker เนี่ยก็ใช้กันดั้ม marker ค่อยๆเขียน ก็ได้นะครับผมแล้วก็จุดที่จะทำรายละเอียดเข็มขัดเนี่ยถ้าใครไม่อยากทำก็ติดสติกเกอร์นะครับ แต่ถ้าใครอยากทำสีก็อาจจะใช้ปากกาค่อยๆแต้มเอาก็ได้นะครับ เขาเหมือนกันเขาด้านบนเป็นสีแดงอาจจะใช้กันดั้ม marker สีแดงทา ตรงนี้ก็เป็นวิธีทำสีแบบง่ายๆไปนะครับ งานก็ค่อนข้างดีครับรายละเอียดให้เก็บงานก็มีไม่กี่ส่วนนะครับผมในส่วนของสายต่อดิบก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรมาก ทีนี้เรื่องสุดท้ายที่เราจะมาคุยกันก็เป็นเรื่องของความคุ้มค่ากับราคานะครับ ความคุ้มค่ากับราคาเป็นยังไงบ้างก็ เป็นราคา starter ของกลุ่มไรเดอร์อยู่แล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นพันต้นๆ ถามว่ามันโอเคไหมสำหรับราคาเนี่ย ถ้าพูดจริงๆก็สมเหตุสมผลอยู่นะครับ แต่ถ้าถามผมตรงๆเลยเนี่ยก็แอบแพงไปนิดนึงนะครับค่าเทียบกับ งานที่ได้ออกมาเพราะว่า rate ราคาเนี้ยถ้าเป็นยุคเป็นไรเดอร์ตัวอื่นเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์มีอะไรอีกเพิ่มมาอีกนิดนึงหรือมีอาวุธหน่อยนะครับแต่พอตัวเนี้ยมันไม่มีอะไรเลยก็ค่อนข้างโล่งๆก็ราคาก็เลยเหมือนแอบแพงนิดนึงแต่ก็ยังอยู่ในส่วนที่เรารับราคาได้นะครับอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชอบด้วยนะครับผมเพราะว่าเราชอบไรเดอร์เนาะพอเราชอบไรเดอร์ราคาก็ไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่นะครับผมในส่วน Review ก็ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับสำหรับที่จะ Review วันนี้นะครับเพราะว่าหลักๆเนี่ยงานโดยรวมคุณภาพค่อนข้างดีมากๆนะครับถ้าถามว่ามันแทบจะ10คือมันแทบจะ10เต็ม10อะครับถ้าตัดเรื่องราคาออกไปสำหรับผมนะงานตัวเนี้ยสำหรับการประกอบมันคือ10เต็ม10เลยนะครับคุณภาพโอเคเลยนะครับผม ในส่วนของ Masked Rider Black นะครับข้อมูลคงมีแค่นี้นะครับไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยว ทางช่องเราจะทำในส่วนของคลิปที่2ของ Masked Rider Black เนี่ยเป็นส่วนของงานทำสีนะครับซึ่งเราจะทำสีเพิ่มเติมอีกนิดนึงเพื่อให้ Rider Black ตัวนี้สมบูรณ์มากขึ้นนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องเราไว้เนี่ยเวลาที่ คลิปใหม่ๆขึ้นเนี่ยคลิป Black สำหรับคลิป Rider Black เนี่ยที่เราจะทำสีเนี่ยขึ้นเพื่อนๆก็จะได้เห็นนะครับผมอย่าลืมนะครับกดถูกใจเราด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับผมแล้วเดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ